สวัสดีค่ะน้องจุ๊บจิ๊บ
สวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ค่ะ วันนี้ถ่ายฝันน้องจุ๊บจิ๊บเนาะก็ฝนตกถ้าเสียงดังก็ขอโทษขออภัยเนาะ
จ้า
มาถึงนี่ก็ฝนตกพอดี
จ้ามักกับฝุ่น
ค่ะ ค่ะน้าเป็นคนเอามาหรือเปล่า
<laughs>
ค่ะ ก็มาถามความฝันของน้องจุ๊บจิ๊บเช่นเคยค่ะ ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 68 ค่ะ น้องจุ๊บจิ๊บนี่ความฝันที่จะเล่านี่ฝันวันไหนคะ
ฝันเมื่อคืนจ้า
ฝันเมื่อคืน
จ้า
ค่ะอ๋อ เสียงดังมากเลย
ทำไมแรงจัง
เดี๋ยวพักก่อนเนาะค่ะ เสียงดังอาจจะไม่ได้ยินค่ะ เดี๋ยวพักให้ฝนซาก่อนสักหน่อยนึง
อ่ะเงียบเลย
ถ่ายได้ไหมเนาะฝนเสียงดังมากเลย ค่ะ เดี๋ยวเล่าเลยค่ะ น้องจุ๊บจิ๊บว่าฝันว่ายังไงบ้าง
จ้าหนูฝันว่าหนูน่ะ อันให้อ้ายออกรถใหม่
ค่ะ
จ้าหนูก็เลยว่าเอออ้ายเอามาให้เขาขับแหน่เขาอยากลองขับบัดนี้หนูว่าจั่งซี้
อืม
หนูก็เลยว่า เออหนูสิขับแล้วเด้อหนูเอารถไปขับเด้อหนูสิลองขับเบิ่งว่ามันขับม่วนบ่เพิ่นก็ว่าเอาไปติล่ะ
ค่ะ
เป็นรถมอไซค์นี่ล่ะจ้ะให้อ้ายเพิ่นออกใหม่นะจ้ะบัดนี้หนูก็เลยขับบัดนี้ขับไป
อืม
โลสองโลนี่ล่ะจ้ะ
ค่ะ
เจิมเลยคนแรกจ้ะในความฝัน
อ๋อ ค่ะ
ขี่ชนรถกระบะ
อ๋อ
จ้ะหนูก็ว่าเฮ้ยก็ไปจั่งซี้ก็ไปจั่งซี้มันสะบัดนะจ้ะสะบัดแล้วไปชนกับรถกระบะกำลังมาพอดีจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะหนูจำได้ว่าหนูแขนหักจ้ะ
แขนหัก
แขนหักข้างนี้ข้างซ้าย จ้ะ
อืม
หนูก็บ่เป็นหยังแรงดอกค่ะแขนหักซื่อๆแม่นจ้ะแล้วบัดนี้หนูเขาก็ลงมาถามนะจ้ะรถกระบะเป็นหยังแรงบ่ล่ะคือมาจั่งซี้ว่านะหนูเลยว่า
อืม ค่ะ
บ่ได้เป็นหยังแรงดอกจ้ะเจ็บแขน
ค่ะ
จ้ะหนูก็ว่า บัดนี้เพิ่นก็ว่าเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ไปเอิ้นประกันมาไปเอิ้นประกันมาหนูเพิ่นก็ว่า
ค่ะ
จ้ะหนูก็ฝันบ่ได้ฝันยาวขนาดนั้นจ้ะหนูจำได้แค่ป้ายทะเบียนคู่กรณีแล้วก็ป้ายทะเบียนรถคันใหม่จ้ะ
อ๋อ ค่ะ
แม่นหนูก็สิบอก เลขป้ายทะเบียนรถกระบะที่หนูขี่ชนนะจ้ะ
ค่ะ
รถคันที่ออกอ่ะมันบ่ได้เป็นหยังแรงดอกจ้ะแค่ว่าข้างหน้าไปเบิดซื่อๆ
อืม รถของพี่ชายเหรอคะ
แม่นจ้ะรถ
พังหมดเลยข้างหน้า
คันใหม่จ้ะ
อ๋อ
แม่นจ้ะหนูก็ว่าโอ้ยอ้ายสิด่าบ่น้อโทรหาอ้ายอ้ายก็บ่ด่าเด้จ้ะ
ค่ะ
แต่วันนี้หนูก็จำได้อยู่เดี๋ยวหนูสิเอาให้
ค่ะ
พี่ FC เบิ่งจ้ะ นี่อันนี้เป็นเลขรถมอเตอร์ไซค์จ้ะ
207
แม่นจ้ะ
ค่ะ แล้วเลข
รถคันใหม่อันนี้เลขรถกระบะจ้ะ
อ๋อ รถมอเตอร์ไซค์ก็คือเลข3ตัว
จ้ะ
207 รถเป็นรถของพี่ชายเนาะ
แม่น แม่นจ้ะ
ค่ะ แล้วรถกระบะคู่กรณีน้องจิ๊บก็เห็นด้วย
จ้ะ
ค่ะ ก็คือ5473
จ้ะ
ค่ะ น้องจุ๊บจิ๊บเป็นคนขับชน
แม่นจ้ะหนูเองจ้ะ
อ๋อ ค่ะ เอาแล้วจริงๆแล้วพี่ชายมีรถคันใหม่ไหมคะ
สิออกเร็วๆนี้จ้ะ
ค่ะจะออกเร็วนี้แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้ทะเบียนอะไร
จ้ะ แม่นจ้ะ
แต่ในฝันน่ะน้องจิ๊บ ฝันว่าได้รถแล้ว
ได้เลย
แล้วก็ได้เลขก็คือ207
จ้ะ
ทะเบียนนี่เป็นสีอะไรฮะป้ายแดงหรือว่าอะไรของพี่ชาย
สีแดงค่ะ
สีแดงอ๋อเป็นรถใหม่ป้ายแดง
ค่ะ
น้องจิ๊บน่ะบอกว่าหนูขอลองรถหน่อยว่ามันขับดีไหม
ใช่ครับนิ่มไหม
เป็นมอเตอร์ไซค์แบบไหนคะ
ไอ้ที่เขาฮิตๆกันใหม่ๆค่ะลีด
อ๋
ค่ะลีด
อน้องจิ๊บก็เลยอยากลองขับดูก็เลยเอาไปขับ
ค่ะ ค่ะ
ขับไปยังไม่ไกล
จ้ายังบ่ใกล้ดอกจ้ะ
อ๋อก็ไปชนกับรถกระบะเนาะ
จ้ะ
ค่ะก็คือตัวเองแขนหัก ค่ะถ้าแขนหักเนี่ยถ้าเกี่ยวกับอายุน้องจิ๊บก็อายุ
18 ค่ะ
18 ย่าง19เนาะค่ะแต่น้องจิ๊บนะให้แค่ทะเบียนรถมาทั้งสองคันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูแต่รถพี่ชายน่ะข้างหน้าพังหมดเลย
จ้ะ แมนจ้ะ
ค่ะแต่รถกระบะไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะรถกระบะ
เพราะเขาเป็นรถกระบะเนาะค่ะแต่น้องจิ๊บน่ะมองเห็นเลขทะเบียนชัดเจนก็คือ5473
ค่ะรถกระบะมันใหญ่อยู่แล้วค่ะ จ้ะ จ้ะ
เลข4ตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมก็สามารถตัดเล่นได้อาจจะเป็น54หรือไม่ก็73หรือไม่ก็473 547อะไรประมาณนี้เนาะค่ะแล้วก็
จ้ะ
เลข มอเตอร์ไซค์
จ้ะ
ก็คือ 207ค่ะก็ตัดเล่นเป็น27
207
07หรือไม่ก็20
จ้ะ
ค่ะก็แล้วจริงๆขับซิ่งไหม ในฝันขับซิ่งไหมคะ
80ค่ะ
80 <laughs> แล้วเรื่องจริงขับซิ่งไหมคะ
หนูก็ขับปกติหนูก็ขับ80นั่นแหละจ้ะบ่เกินนี้
ก็อย่าขับรถเร็วเนาะค่ะก็ขับค่อยๆไปเดี๋ยวมันอันตรายเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะในฝันก็คือขับไปคนเดียวเลย
แม่นจ้ะ
ค่ะอยากลองรถไหม
จ้ะ
ก็เลยเจิมให้เขาเรียบร้อย
จ้ะ
<laughs> ถ้างั้น น้องจิ๊บจิ๊บบอกว่าพี่ชายจะออกรถใหม่เร็วๆนี้เพราะฉะนั้นน้องจิ๊บก็ ฝันอย่างนี้เนาะอย่าเพิ่งไป ขี่ของพี่นะ
<laughs>
<laughs> ค่ะขี่ซ้อนท้ายพี่ไปก่อนเนาะค่ะก็มีประมาณนี้แล้วไอ้ที่จะไปออกกันนี่ออกรถไหนกันคะรถเหมือนในฝันหรือว่าไง
รถในความฝันเลยค่ะแบบมันเป็นรุ่นลีด
อ๋อรถลีดอ๋อในเรื่องจริงก็จะไปออกอันนี้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะไปดาวเอา
อ๋อไปดาวอ๋อค่ะก็น้องจิ๊บจิ๊บก็มาฝันแบบนี้เนาะไม่แน่ค่ะฝันเห็นเลขอาจจะ
ค่ะ
ออกตรงๆก็ได้น้องเขาก็เคยฝันแม่นอยู่เนาะ
จ้ะ
ค่ะแล้ววันนี้จะไปไหนคะนี่
อันนี้ไปใส่ใจหนูอยู่บ้าน
อยู่บ้านค่ะ
ว่าสิไปน้ำตกอะฝน
ฝนตกเนาะอากาศไม่เป็นใจค่ะก็ที่ภูสิงห์เราเนาะมีน้ำตกที่น่าเที่ยวอยู่เนาะค่ะก็
ใช่ ค่ะโอบุงโก
ค่ะบ้านโอปงโกค่ะมีน้ำตกที่น่าเที่ยวน้ำน่าเล่นเนาะ
ค่ะสวยด้วย
ค่ะ สวยแต่ว่าแบบ ช่วงนี้คนก็จะเงียบๆหน่อยเพราะว่าบ้านเรามันอยู่ชายแดนเนาะคนก็อาจจะไม่กล้า
ค่ะ แต่ว่า
มาเที่ยวเท่าไหร่
มันก็เยอะทุกวันค่ะเพราะว่าหนูเห็นขี่ผ่านหน้าบ้านทุกวันค่ะ
ค่ะแต่ส่วนมากก็จะเป็นคนพื้นที่กันเองเนาะ
ค่ะแต่บางทีก็
แถวศรีสะเกษบ้านเรา
ไกลบ้างนู่นห้วยทับถอกทับทันก็มาหมด
ค่ะมาเที่ยวเนาะค่ะจริงๆบ้านเราชายแดนก็ยังไม่มีอะไรเนาะ
ค่ะ ค่ะยังไม่มีอะไร
ค่ะก็ไม่มีอะไรค่ะก็ใครอยากเที่ยวน้ำตกก็มาเที่ยวได้เนาะค่ะน้องยำจิ๊บไปบ่อยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ยังไม่ได้ไปเลยค่ะตั้งแต่เขาเปิดสวนมาตั้งแต่เขาอพยพ
อพยพ อ๋อน้องจิ๊บยังไม่ได้ไปเหรอคะ
ยังค่ะหนูว่าจะไปก็ไม่ได้ไปสักที
อ๋อ ค่ะน้าไปมาแล้วสวยมาก
สวยจริงๆค่ะหนูเห็นในรูปหนูก็อยากไปอยากไป
ค่ะ ไปมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นไม่ใช่ยังไม่ฝนยังไม่ตกเยอะเนาะแต่ไม่รู้ว่าฝนตกเยอะก็จะ
ค่ะ ช่วงนี้เขาก็จะปิดปิดเปิดเปิดบ้าง
เพราะน้ำมันไหลแรงเนาะ
ใช่เขาก็เป็นห่วงความปลอดภัย
ค่ะน้ำไหลแรงค่ะช่วงนี้ใครไปเที่ยวไปอะไรก็ระวังน้ำป่าไหลหลากเนาะ
จ้ะ
ค่ะบางทีน้ำมันพัดแรงอาจจะเกิดอันตรายได้เนาะ
จ้ะ
ค่ะแล้วเลขที่จิ๊บให้มาเนี่ยค่ะลองยกดูสิ ค่ะน้องจิ๊บชอบเลขตัวไหนที่สุดคะ
หนู
ไหน
หนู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 ชอบไอ หนูไปทำบุญเมื่อวานค่ะกับพี่ตอนเย็น
ค่ะ
หนูชอบเลขนี้เดี๋ยวหนูจะเขียนให้พี่พี่ FC นะคะ
ค่ะไหนลองเขียนดูดิค่ะ
เดี๋ยวหนูจะเขียนให้พี่พี่ FC ดูหนูไปขอมา3
อ๋อ
ตัว
อ๋ออันนี้ก็คือเลขชอบ
ใช่
ค่ะเขียนเลยจ้ะ เขียนสูงๆหน่อยก็ได้ อ๋ออันนี้ไปทำบุญกับพี่สาวมาเมื่อวาน ไปตรงไหนคะ
ไปท้าวเวสสุวรรณค่ะ
อ๋อไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณมาแล้วได้เลขมาเลขอะไรคะ
โอเคค่ะ
492อ๋อเป็นเลขธูปหรือว่าเลขอะไรคะ
เลขปิงปองค่ะ
เลขปิงปองหนูจับเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหนูจับเอง
อ๋อน้องจุ๊บจิ๊บจับเลขได้ก็คือ492เนาะค่ะก็ถ้าใครชอบตัวเลขเหมือนน้องจุ๊บจิ๊บก็ สามารถนำไปเสี่ยงโชคได้น้องเคยไปตรงนี้แล้วก็ได้โชคเนาะ
ใช่ค่ะ
เหมือนตอนนั้นจำได้ว่าจิ๊บฝันเรื่องนี้แหละเกี่ยวกับท้าวเวสตรงนี้เนาะ
ค่ะ
เลขก็ออกจริงๆเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะก็ไม่แน่ค่ะอันนี้เลขน้องไปจับปิงปองมาเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอให้แตกตรงๆปังๆเนาะค่ะก็ให้ถูกเลขถูกหวยรวยเงินค่ะน้องจิ๊บก็บอกแม่ซื้อไว้ให้ก็ได้เนาะค่ะเสี่ยงโชค
เดี๋ยวหนูซื้อเอง
หนูซื้อเองซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ค่ะ
ซื้อเก็บไว้เผื่อถูกหวยรวยเงินเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวให้น้องจิ๊บอวยพรให้ท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะสิเอ้ยไม่ดีกว่าพูดภาษาไทยเดี๋ยวก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะก็ให้พี่พี่
ค่ะ
FC หาเสื้อผ้ากันหนาว หนาๆใส่นะคะ จะได้ร่างกายอบอุ่นค่ะ จะได้
ค่ะ
ไม่สบาย เดี๋ยวไม่สบายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอให้มีความสุขร่ำๆรวยๆทุกๆคนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามน้องจุ๊บจิ๊บเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้คำแก้วและน้องจุ๊บจิ๊บก็ขอลาไปก่อนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ